โฟร์ดีบ็อกเกอร์ โฟร์ พี Gamer
ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Coo Gamer เจ้าเก่า วันนี้เราก็อยู่กับเกม Into the the เอ้ย Into the Dead เอ้ย Into the Dead เราจะมาตะลุยซอมบี้กันนะครับ เป็นเกมที่อยู่ในบน Facebook เราจะมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค มันก็มีให้เริ่มตั้งแต่คลาสสิกนะครับ เราก็จะมาเริ่มคลาสสิกกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกของ skill ต่างๆ เราจะเลือกอะไรดี เอ่อ อันนี้จะเป็นกล่องที่มีอ่าบรรจุกระสุน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระสุนที่เราจะใส่ แล้วก็อันต่อมานี้จะทำให้เราวิ่งเร็วถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียว อันนี้ก็มีหมาไว้ช่วยสู้อะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นปืนคู่ เราจะมาเลือกอันแรกกันก่อนนะครับ ที่เราจะมาทดลองกัน ก็เลือกอันนี้เลยครับ วิ่งห้าหมื่นเกมนี้นะมันเป็นเกมบนเอ่อบน Facebook นะฮะ เราก็จะแบบว่าเล่นกันแบบชิวๆสบายๆหลบหนีซอมบี้อะไรอย่างนี้ เราก็จะแบบค่อยๆวิ่ง จะไปกลัวมัน มันก็เป็นแค่ซอมบี้ที่ติดเชื้อทำอะไรเราไม่ได้หรอก ชั่วโมงนี้เราไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว เราต้องค่อยๆไป เดินทางไปด้วยจิตใจร่าเริง โดยสายเลือดของคนที่ยิ่งใหญ่ คนเหนือไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ๊ยโอ๊ยเราไม่กลัวอยู่แล้ว เราไม่กลัว ตอนนี้เป็นการต่อสู้ที่ต้องหลบหลีก ใช้ skill หลบหลีกล้วนๆ โดนแดกเฉย What the hell วิ่งไปได้แบบสุดๆจริงๆ ตอนนี้เราจะต้องแบบว่าเคลียร์ mission ไปให้ได้ ต่อมาอันที่เราจะลองก็คือปืน เราจะมาดูกันว่าเราจะมีอะไรบ้างในการใช้ โอ้ เป็นการวิ่งที่ช่างยาวนานเหลือเกิน เฮ้ย เราจะต้องวิ่งไปแค่ไหนเนี่ย โอ้ มีแล้ว ตอนนี้เราเจอแล้วกล้องที่ยิ่งใหญ่ นะ เราได้ปืน เราได้ปืนแล้ว เราได้ปืน ปืนยิงมัน ยิง ยิง ยิงให้มันขี้ไหล ขี้ไม่ไหลไม่ต้องหยุดยิง นี่ไงยิงขี้ไหล เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยิงขี้ไหลเลย เฮ้ย เดี๋ยวหลบหลบหลบมาทางนี้ก่อน น่ะน่ะเลี้ยวซ้ายซิกแซกก่อน น่ะ เฮ้ยมีแสงสว่างแห่งดวงไฟกระโดดเลยชั่วโมงนี้กระโดดเรียบร้อยได้ปืนเอ้าเฮ้ยยังยังปืนลั่นอยู่ ปืนยังลั่นอยู่ยังไม่เต็มแม็ก น่าจะใช้อะไรได้บ้างอืมยิงเข้าไป มันขว้างทาง คนจะคนปวดขี้เกะกะทางเฮ้ย หลบทางหน่อยไอ้พวกซอมบี้ เฮ้ยพวกไปมีแก่นสาร ไอ้พวกนี้นี่อยู่ยาวไม่ได้เลยเนี่ย เราจะต้องลุยเรื่อยๆมรณะซะแล้วนี่ไง นี่ไงโอ้ย พวกนี้นี่ต้องตายด้วยน้ำมือของเรานี่แหละ โอ้ย เราก็อย่าตายเหมือนกัน แล้วต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป โอ้ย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 การเดินทางนี่ต้องลอดผ่าน แท่นศิวลึงอะไรช่างแสนยาวนานขนาดนี้ โอ้โหตอนนี้มีปืนละปืนยิงอือหือน็อกมั่งติด critical สินะ damage แรงมากเลยอือหือ การยิงปืนครั้งนี้นี่มันช่างยาวนาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้เก็บของก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเลื่อยเลื่อยมาแล้ว มาเลยมาเลยมาเลยเนี่ยช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์นี่ไง บอกแล้วว่าช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ยังยังไม่หยุด ยังไม่หยุดกันอีก วิ่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวซิกแซกเข้าป่าไปแล้ว ตอนนี้โอ้ยโอ้ยอย่าอย่ากัดค่อย กัดเบาๆทุย เอาละตอนนี้เรากระโดดเอ้ย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังหายใจอยู่ชั่วโมงนี้เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนอุ้ยโดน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  โอ้ยโอ้ยต้องรอดป่าชายแดนไปให้ได้อุ้ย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 โดนหนักเลยคราวนี้อือหือ เราอย่าตายเราจะต้องไม่ตาย เราเจอแล้วเส้นทางของเรา เราต้องเจอเส้นทางที่เราจะต้องไป มันเป็นเส้นทางแห่งแช่งกุล่า ชั่วโมงนี้ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วไปแล้วนะปึ๊บโอ้ยหลบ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 ตีลังกาหลบเดี๋ยวหลบ ขวาหลบซ้ายหลบก่อนชั่วโมงนี้หลบผีผีไม่หลบกูหลบเองซอมบี้เยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งกันกระหน่ำ summer sale นี่แถวนี้เขาจะแจกตั๋วอะไรกันเนี่ยโอ้โหเยอะเหลือเกินโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งกันเกลื่อนเลยคราวนี้โอ้โหมาถึงป่าละเมาะแล้วตอนนี้ โอ้ยโอ้ยป่าละเมาะมีมีมีอาวุธมีอาวุธป่าละเมาะมีอาวุธยิงดิเอาเฮ้ย บักเฉยลืมลืมยิงลืมยิงอุ้ยอุ้ยชิบหายลืมลืมลืมว่ามีปืนโอ้ยโอ้ย ลืมไปว่าปุ่มกดก็กดได้กดคลิกเมาส์ตั้งนานโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยแขก เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ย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 เดี๋ยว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 อุ้ยโดนกัดเฉยโอ้ยอย่าอย่าแดกฉัน โอ้ยตายตายตายโดนฆ่าอุ้ยหนักเลย คราวนี้เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้โหได้สามพัน สี่สิบเก้าทีเดียว โอ้แต้มนี้นี่ดาวไม่ขึ้นเลยเว้ยเฮ้ย หลายกาด ตกลงเราชนะเลย เราชนะไขวะเนี่ย โอเคต่อไปเราก็จะใช้หมา นะ ตอนนี้เรามีหมาเป็นสัตว์คู่ใจ โอเคผมจะเอา cursor เมาส์ออกเมื่อกี้ผมลืมไปว่ามันใช้เลขศูนย์สามารถกดยิงกดฟันได้นะครับ โอเคเราจะค่อยๆเดินไปนะฮะไปแจล่าเริงที่ฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียว โอเคตอนนี้เราเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้ว นั่นแหละแสงสว่างปลายอุโมงค์แสงสว่าง แสงสว่างปลายอุโมงค์จริง อุ้ยอุ้ยเลี้ยวรถเลี้ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตีหลังกานั่นไงโดนไปดอกสองดอก ตายไหมอ้าวเฮ้ยหมาช่วยกัดขอบใจมากไอ้หมา แกเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับฉันจริงๆ ฉันจะพยายามรอดไปให้ได้เพื่อแกก็แล้วกันนะ โอ้เราเหมือนมีหมาเป็นเพื่อนรู้ใจคอยนำทางของเราไปตลอด ช่วยกัดด้วยโอ้เป็นหมาที่ดีจริงๆโอ้เหมือนแบบว่ามีหมาคอยดูแลอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเลย แต่รู้สึกว่าเราจะไปหยิบกล่องพวกนี้ไม่ได้นะฮะถ้าเราเอียงมากไปมันก็จะทำให้ องศาของการวิ่งมันลำบากขึ้นนั่นเอง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องหลบหลบหมาโอ้ยโดนโดนกินโอ้ยหมาหมาเป็นไรหมาหมาก็โดนกินชิบหาย โอ้โหหมาน่าสงสารจริงๆ ไม่น่าเลยมาตายพร้อมกับเราเฉย อย่าร้องนะอย่าร้องเจ้าหมา ฉันจะดูแลนายอีกรอบนึงมา เรามาแก้ตัวกันดีกว่าเจ้าหมาน้อยฉันจะตั้งชื่อให้นายว่าเอลฟี่ก็แล้วกัน นายชื่อเอลฟี่นายจงกัดมันนั่นแหละเรียบร้อยลูกเอ้ยกระเทยมี เอาละเราต้องไปต่อเอ้าไปกัดมันอีกโอ้โหกัดเยอะนะเนี่ยลูกใจเย็นลูก เดี๋ยวฟันเป็นเล็บขบพอกันพอดี ดูท่าทางว่ามาแล้วตอนนี้ตะพุบไปแล้วตัวหนึ่ง วิวค่อนข้างสวย เราจะต้องเล็งดูจังหวะดีๆว่าเราจะเลือกอยู่ช่วงไหนแต่ผมแนะนำอย่าไปด้านซ้ายเลย ด้านขวาเนี่ยน่าจะเลี้ยวตีลังกาไว้ก็ด้วยซ้ำชั่วโมงนี้ข้างหน้าแล้วลูกเอ๋ย นั่นแหละ เราต้องเอากล่องก่อนนะฮะไม่รู้ว่าจะได้อะไร เรียบร้อยได้ปืนปืนกระเทียมทองปืนกระเทียมทองมาแล้วลูกเอ๋ย มามาปืนกระเทียมทองปืนกระเทียมทอง ปืนกระเทียมทอง ปืนกระเทียมทองลูกยิงเข้าไปท่านจะช่วยหมายิงซะหน่อยหมานี่กระโดดกัดอย่างเดียวเลยนะดูท่าทางจะโหด พยายามเข้าเจ้าหมาน้อย อุ้ยเอลฟี่ใจเย็นลูก จะไปกัดเขาโดยไม่ได้ตั้งใจลูกเอ๋ย อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยโดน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 ชิบหายเทลฟี่ โอ้โหไม่น่าเลยลูก ไม่เป็นไร ลูกไม่น่าตายเลย มาเดี๋ยวพ่อจะดูแลเจ้าอีกสักรอบหนึ่งลูกเอ๋ย เราสามารถเลือกทุกอย่างในนั้นได้ แต่ว่าเงินเราจะต้องเสียร้อยหนึ่ง สมมติว่าเราเลือกทั้งหมดนั้นก็น่าจะเสียประมาณห้าร้อย เอ้ย จะยอมเสียเลย ถ้าไม่อยากจะยอมเสียก็ต้องลุยกันต่อไปสะอ๋อแล้วผมก็ลืมไปบอกไปอย่างหนึ่งว่าเกมนี้เราเอ่อสามารถเล่นกันได้นะ ไปเล่นกันเยอะๆก็แล้วกันเป็นเกมบน Facebook นะ ช่วงนี้เกมบน Facebook เนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันล่ะ โอเค เราจะต้องไปหาแสงสว่างตรงนั้น เป็นจุดที่ดีมาก นั่นแหละ ได้เลื่อยหลวงพ่อมาแล้ว รอบนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรละ ใครจะเข้ามาในชั่วโมงนี้ มาเลยฟันหน้าแฉะ มาดิ มา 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 หน้าอาจจะพังได้นะเนี่ย อาจจะหน้าพังได้เลยทีเดียว หน้าพังเลย หน้าพัง โอเค ตอนนี้เราต้องซิกแซก ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค เราจะไม่ตายที่ไร่นั้นอีก จำเอาไว้ โอเค เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว เรารอดแล้วลูก ไป ไปเลยลูก ไปเลย ชั่วโมงนี้เราต้องวิ่งไอ้หมา นั่นไงเรามีหมาอยู่ตัวหนึ่ง พอดีกันเลยเนี่ย มาเลยลูก นี่ไง อย่า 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 อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ฉันเนี่ยมีเลือดที่เป็นเดิมพันอยู่ โอ้ย ฉันกำลังจะหนี เดี๋ยว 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 ให้ฉันหนีก่อน โอ้ย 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 ไม่ไหวแล้ว โอ้ย โดนโดนกัด หมา หมาฉัน โอ้ย เอลฟี่ไม่น่าเลย โอ้ ช่างโหดร้ายกับเอลฟี่จริงๆ โอเค เราจะต้องใช้หมา แล้วก็ต้องใช้อันนี้ด้วย วิ่งเร็ว ช่วยกัน เอ่อ ทำไมมันกดไม่ได้เลยเนี่ย อ๋อ โอเค ตอนนี้เราจะใช้หมา แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้ไปด้วย โอเค ตอนนี้เราก็มาไกลแล้ว เราก็ต้องค่อยๆไป เลี้ยว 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 โอเค ใจเย็นลูก ใจเย็น อย่าเพิ่งเดือดลูก ค่อยๆ ค่อยๆ นั่นแหละลูก ไปเรื่อยๆลูกเอ๋ย เดี๋ยว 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมา ระวังมัน ระวังมันจะกัด นั่นไง มันจะกัดเราอย่างเงี้ย ดี โอ้ย โอ้ย โดนแล้ว ฉันโดนแล้ว โอ้ย โอ้ย เจ็บเลย โอเค เราคิดว่าเราลองไม่ใช้ดูสิ เราจะรอดหรือไม่ จะไม่ใช้หมา เราจะใช้ด้วยสองมือของเราเองที่วิ่งไปนะฮะ เราจะมาดูกันว่าเราจะรอดได้ยังไง เสียงผมอาจจะเหน่อได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ เพราะผมไม่ใช่คนสุพรรณ อาจจะเหน่อได้เท่าที่เหน่อได้ ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้ามันไม่เหมือน โอเคตอนนี้เราก็มาเจออาวุธอีกแล้ว เลื่อยที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่ง ค่าน้ำมันมันแพงรู้ไหม ค่าน้ำมันมันแพง จำเอาไว้นะ ตอนนี้นี่เลื่อยกำลังจังหวะดีๆเลยเนี่ยเลื่อยได้มันเลยเนี่ยโอ้โหกันศาสตร์กันพอดี นี่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห จะฆ่าจะแกงกันเลยหรือไงเนี่ย ใจเย็นกันก่อน หยุดก่อนประสก เฮ้ยพวกซอมบี้นี่มันก็เยอะจริงๆเว้ย จะมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยประชุมนุมกันโดยได้ไม่ได้นัดหมายเฉย ผมนี่ยืนขึ้นเลย ผมนี่ขี้คล่องเลยนะเนี่ย ไม่ได้เลยร้ายกาจมาก ชั่วโมงนี้ต้องตีลังกาโค้งแล้ว ทางนี้มีอะไรไหมเนี่ยมีซอมบี้เว้ย โอ้ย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 ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้ซอมบี้เลี้ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ตอนนี้เราต้องเลี้ยวเราต้องเอีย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 งอืมนั่นแหละเรียบร้อยจังหวะกำลังดี ตอนนี้เราน่าจะรอดอยู่ เราน่าจะรอด น่าเห็นหนทางแล้ว เริ่มมีแววลางๆเริ่มเห็นเงาลางๆว่าน่าจะรอด แต่แลอาจจะไม่รอดหรือรอด ยังไงก็ไม่รู้มาดูกันก่อนเลย ฟับน่าได้ปืน พระแสงป้อมปืนมาแล้วนี่เอ้ย สิงห์ขนองนาปืนโตเว้ยปืนโตปืนโต ปืนโตกันก่อนเลยชั่วโมงนี้ วิ่งกันสุดชีวิต damage นี้ขอให้หลวงพ่อไปอุ้ย ชิบหาย ชิบหายแล้วโอ้ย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  ชั่วโมงนี้แล้วกระโดดกระโดดอ่าหลบหลบ น่าเจอแล้วเจอแล้วแสงสว่าง แสงสว่าง แสงสว่างแสงสว่าง แสงสว่างแสงสว่างแสงสว่าง แสงสว่างแสงสว่าง แสงสว่างเราจะเจอแสงสว่างแล้ว อีกแค่นิดเดียวนี่ไงโอ้โห ชั่วโมงนี้เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เดี๋ยวโค้งอย่างเดียวไซโคไซโคไซโคอ้า เฮ้ยการตายมันก็เป็นจิตวิญญาณอย่าง เฮ้ย รู้สึกว่าเราจะวิ่งไปได้จนปลดล็อกกันเลยทีเดียว โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคราวหน้ารับรองความเกรียนความฮายังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย